ขอพร เอาเอาแบบ เอาแบบ day cream หรือ night cream พร
น้ำมันแล้วที่ทาหน้า
เออนี่กูกู มึงจะเอาแบบไหนมึงบอกขันไปเลย
แล้วป้า
เอาแบบกระจ่างใส
เอามากระจังไหน
หึ
เอาเห็นทำเลยกะ เอาเห็นทำเลยเหรอ
อืม พร พรที่ มันทาหน้าเนี่ยมันทำให้หน้าใสเนาะ แต่พรที่มันจะทำให้ใจเราเบิกบานเนี่ย มันทำให้ใจสว่าง มันไม่ใสอย่างเดียวมันสว่างด้วย ครับพรที่มันดีที่สุดก็คือ สติสมาธิปัญญาเนี่ย มันไม่ต้องไปขอกับใครเลย ถ้าเราทำพรเนี้ยให้ให้เกิดขึ้นด้วยตัวเราเอง ตื่นขึ้นมาเนี่ยเรามีสติอ๋อเรามีความรู้สึก เกิดขึ้นในใจความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นสังเกตมัน มีสติตรงเนี้ยฝึกสติในชีวิตประจำวันให้ได้ ไปเจอหน้าคุงเบื่อคุงจังเลย เห็นความเบื่อ พูดเล่นนะคุง แต่เห็นหน้าคุงแล้วเออ มันรู้สึก เหมือนเด็กที่มัน ท่องเที่ยวอ่ะเพราะชีวิตเขาที่เห็นครั้งแรกคือเขาชอบขี่มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์อะไรไม่รู้คันเก่าๆของเขาอ่ะ จิตใจมันก็ท่องเที่ยวไปแบบเนี้ยเราเห็นความรู้สึกแบบเนี้ย เห็นใครรู้สึกสบายหรือ เห็นอะไรแล้วอยากได้มีสติ ฝึกสติแบบเนี้ย มันจะทำให้ชีวิตเราเป็นชีวิตที่ประเสริฐเป็นพรที่มันเลิศกว่า สัพพีติโยวิวัชชันตุ อืม แล้วเรามีสมาธิปุ๊บ ความสุขมันเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเราเอง ความสุขจริงๆมัน ก็ไม่ได้เกิดจากที่พระให้ เอาอ้าวมาแล้วจงมีความสุขนะมีความเจริญกลับไปบ้านเจอแม่จมอีก <laughs> ก็ไม่สุขแล้ว
เข้าแรกลงไป
เนี่ย แต่พอแม่จมปุ๊บ โอ้ย หงุดหงิดละหงุดหงิดรู้ทัน อันนี้เกิดมันจะเกิดสติ แล้วเมื่อ เมื่อเรามีสติปุ๊บมันเกิดสมาธิเขาเรียกคณิกะสมาธิ
อืม
เกิดขึ้นในใจด้วย เกิดสติสมาธิแล้วก็เกิดปัญญา ทำแบบนี้มันก็เป็นพร